คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางเรื่องมันหนักเกินกว่าใครจะรับฟังไหว เหมือนมีก้อนอะไรบางอย่าง จุกอยู่ที่คอ พูดไม่ออก บอกใครไม่ได้ ฉันเข้าใจนะ เพราะฉันก็เคยเป็น ในวันที่โลกดูเหมือนจะใจร้ายกับเราเหลือเกิน เรามักจะมองหาที่พึ่ง มองหาใครสักคนที่เข้าใจ แต่บางที คนคนนั้นอาจไม่ใช่ใครอื่นไกล แต่อยู่ในตัวเราเองนี่แหละ ฉันอยากชวนคุณมาสร้างศาลใจเล็กๆ ในพื้นที่ส่วนตัวของเรา ศาลที่ไม่ได้มีรูปเคารพ ไม่ได้มีพิธีกรรมอะไรมากมาย ศาลที่ว่าอาจเป็นมุมเล็กๆ ในห้องที่เราชอบที่สุด เป็นโต๊ะทำงานที่เราใช้ความคิด หรือแม้แต่เป็นแค่พื้นที่ในใจที่เราอนุญาตให้ตัวเองได้อ่อนแอ ได้พัก ได้เชื่อมต่อกับอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา เมื่อก่อนเวลาที่ฉันเจอเรื่องแย่ๆ ฉันจะพยายามวิ่งหนี พยายามทำทุกวิถีทางให้ตัวเองเข้มแข็ง แต่สุดท้ายมันก็เหมือนวิ่งวนอยู่ในเขาวงกตเหนื่อยเปล่าและเจ็บกว่าเดิม จนวันหนึ่ง ฉันตัดสินใจหยุด หยุดวิ่ง แล้วหันกลับมาเผชิญหน้ากับความรู้สึกตัวเอง ฉันเริ่มจากการเขียน เขียนทุกอย่างที่อยู่ในใจ ไม่ต้องสวยหรู ไม่ต้องมีเหตุผล แค่เขียนออกมา เชื่อไหม แค่ได้เขียนออกมา มันก็เหมือนได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างแล้ว หลังจากนั้นฉันก็เริ่มสร้างศาลใจของตัวเอง เป็นมุมเล็กๆ ในห้องนั่งเล่น มีเทียนหอม มีหนังสือที่ชอบ มีรูปถ่ายที่ทำให้ยิ้มได้ และที่สำคัญมีพื้นที่ให้ตัวเองได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ในศาลใจแห่งนั้น ฉันจะนั่งสมาธิ อ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือบางทีแค่ปล่อยใจให้ว่าง ปล่อยให้ความรู้สึกต่างๆ ได้ไหลเวียนอย่างอิสระ ฉันพบว่าเมื่อเราได้เชื่อมต่อกับเบื้องบน ไม่ว่าคุณจะเรียกมันว่าอะไร จักรวาล พระเจ้า หรือแค่พลังงานดีๆ ในตัวเรา เราจะเริ่มมองเห็นทางออก มองเห็นความหมายในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น คุณอาจจะคิดว่าเรื่องนี้มันดูไกลตัว หรือมันอาจจะยากเกินไป แต่จริงๆ แล้วการสร้างศาลใจมันง่ายกว่าที่คุณคิด มันอาจเริ่มต้นจากการที่คุณ แค่หยุดพักแล้วหายใจเข้าลึกๆสามครั้ง แค่ลองมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วสังเกตความสวยงามของธรรมชาติ แค่ลองขอบคุณตัวเองที่เข้มแข็งมาได้จนถึงวันนี้ จำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ คุณมีพลัง คุณมีความเข้มแข็ง และคุณมีศาลใจที่พร้อมจะโอบกอดคุณเสมอ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้แตะใจคุณ ฝากกดติดตามไว้นะ เราจะเดินทางบนเส้นทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน และถ้าเรื่องนี้ตรงกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ กดไลค์ให้กันเป็นพลังใจก็พอ แล้วเจอกันใหม่นะ